ถอยออกไป ศัตรูภายในบรรลัยสิ้นสุด หนึ่ง นมัสการพระพุทธมาอยู่ตรงหน้า พระธรรมมาอยู่ตรงหลัง พระสังฆังรักษาจิต พระพรหมผู้เป็นเจ้าสวรรค์ มาช่วยกันรักษาตัวข้าพเจ้าและครอบครัว เหล่าเทพเทวานพเคราะห์เสด็จเข้ามาช่วยกันรักษา ด้วยเดชะพระอาทิตย์ทั้งสิบหกทรงประทานกำลังมาให้ พระจันทร์สิบห้าทรงศีลในใจ พระอังคารแปดองค์มารักษาภายใน พระพุธสิบเจ็ดเป็นที่ชุมนุมคุ้มเสนียดและจันไร พระเสาร์ดีจริงกำลังสิบทัศมาช่วยกำจัดมหาอุบาท พระฤหัสสิบเก้าเข้ามาสิงสู่ให้พรทุกสิ่ง พระราหูสิบสองมาช่วยกันรักษาศัตรูมีมามอดม้วยบรรลัย พระศุกร์ยี่สิบเอ็ดมาช่วยป้องกันพระการตัวกล้าไร้กาจหนักหนา ศัตรูที่ไหนให้บรรลัยที่นั่น นะโมเมสัพพะเทวานัง สัพพะเคาะจะเทวตา สุริยันจะปมุจจทะสสิภุมโมจะเทวานัง พุทโธลาภังภวิสติ ชีโวสุโกจะมหาลาภัง สัพพะเคาะวินาศสันติ โสโรราหูเกตุมหาลาภัง สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันติ พระเคราะห์ภายใน พระเคราะห์ภายนอกจงหายไป พระเคราะห์ปีขอให้เคลื่อน พระเคราะห์เดือนขอให้คลาย พระเคราะห์วันขอให้หาย มาลายไปสิ้น ชัยยะ ชัยยะ ปุตตากาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง อัตถิกาเยกยะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสูนราสภา พระพุทธเจ้าและพระนราชภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ทรงพิชิตพญามาราธิราชผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมรสคืออริยธรรมทั้งสี่ประการเป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ตัณหังกาลาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาเมหัง มัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตเมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตเมหัง อุเลสภะคุณากโร หาทเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจทักขิเน กุณทัญโยปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหัง อาสุงอนันทลาหุโร กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิตถิภาคัสมิง สุริโยวปภังกโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เทลาปัญจอิเมชาตา นาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถลา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถลา ชิตวันโตชิโนลสา ชาลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตวาสิ ทักขิเนเมตสุตตกัง ทัชคังปัจฉโตอาสิ วามีอังคุลิมาลกัง คันธโมลปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชัตนังอาสิ เสสาปากาลสันทิตา ชินานา นาวลสังยุตา สัตตปากาลลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชีนปัญจระมชัมหิ วิหารันตังมหิตเร สัทธาปาเรนตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุตโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จลามิชีนปัญจเรติ